มื้อนี้มาทอดลูกชิ้น ทอดลูกชิ้นไว้ไปกินอยู่เฮือน แล้วก็สิซื้อตำหมากฮุ่งมา เมนูทอดลูกชิ้น ซื้อลูกชิ้นมา แล้วก็ซื้อกุ้ง กุ้ง 10 โต กินสองคนปันกันคนละห้าโต <laughs> แล้วก็ลูกชิ้น ไป แล้วเลิกงานแล้วก็ขากลับก็แวะซื้อตำหมากฮุ่งไปกิน คิดอยากนะ คิดอยากกิน บ่ล้างดอกเนาะ บ่ได้กินลูกชิ้นทอดเหิงๆ แหละ มื้อนี้ก็เลย อ่ะ ทอดลูกชิ้นซะ มันคิดหยังบ่ออก แต่ละมื้อคิดหาแนวกินบ่ออก อันนี้ก็เบิดไปละ 140 เบิ่งกินแต่ละมื้อ ให้น้ำมันร้อนๆ ก่อน ย้านมันอมน้ำมัน ว้า ลูกชิ้นหมู เอ็นหมู จักสิเอ็นจักสิหยังแล้ว น้ำมันมันสิเอาไว้ มื้ออื่นสิซื้อปลามาทอด เริ่มสุกแหละ สิทอดกรอบๆ พอมันเริ่มสุกแล้วมันก็โป่ง ลองซิมก่อนลูกหนึ่งว่าสิแซ่บบ่ แซ่บอยู่ พอละ หลังจากทอดลูกชิ้นแล้ว แล้วก็สิมาเอาแกะกุ้ง กุ้งเป็นสิ่งที่ข้อยมัก ข้อยมักกินกับตำหมากฮุ่งกุ้ง ตำกุ้ง ตำกุ้ง แล้วก็ยำกุ้ง ก้อยกินก็แซ่บได้กุ้งนะ ก้อยกิน ออกแล้วก็ผ่าหลังมันพร้อม มื้อนี้เบิดหลาย ซื้อกับข้าวเบิดตั้ง 300 มื้ออื่นกินหมี่ ช่วงนี้เป็นช่วงประหยัด บ่ประหยัดบ่ได้ ต้องประหยัด คันบ่ประหยัดนี่เงินบ่ฮอดเดือน คิดเบิ่งเงินเดือน 10,000 กินมื้อละ 300 เดือนหนึ่งก็เท่าใดแหละ เดือนหนึ่งก็ 9,000 ไสสิมีเงินเก็บบัดนี้ หือ ค่าเครื่องสำอางอีก ค่าเครื่องสำอาง ค่าห้องอีก ค่าน้ำค่าไฟอีก อย่าสุถามหาเงินเก็บเด้อ เว้าอีหลี ถามหาเงินกินข้าวคุมื้อนี่ก็พอแหละ ปกติกุ้งมีแต่ 100 ปลาย 120 เดี๋ยวนี้ 108 104 200 สูงสุดตอนนั้นกุ้งใหญ่มีแต่ 180 ข้อยไปซื้อหั้นใด เดี๋ยวนี้ 200 อันนี้ 200 204 กิโลหนึ่งนี่ ข้อยเอาแต่ 10 โต 10 โตนี่กะ 71 บาท 10 โตก็ 71 บาท แต่ว่ามีกันสองคน กินคนละห้าโตพอ ต้องประหยัดเด้ เดี๋ยวนี้ข้อยมีเงิน 1,000 นี่ ข้อยไปจ่ายตลาด ข้อยซื้อของมาไว้เฮ็ดกินน่ะ บ่ฮอด 5 มื้อ 6 มื้อ 7 มื้อ นะ แต่ก่อน โอ้ ข้อยมีเงิน 1,500 ไปจ่ายตลาด ข้อยกินเกือบเดือนเจ้า แต่ก่อนได๋ ย้อนไปสัก 2-3 ปีก่อน เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว คือว่าแหละ โลกมันเปลี่ยนไปเนาะ อิหยังก็แพง อิหยังก็แพง แต่ว่ากุ้งก็โตใหญ่เลยเนาะ นี่สดอีก น่ากินเลย เห็นบ่ กินออก มาเก็บใบบักยุ่มไปกินกับตำบักหุ่งอีกมื้อแลง ใบบักยุ่มกินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บ ไผบ่เชื่อลองเบิ่งเด้อ นี่ แซ่บอีหลี กินกับตำบักหุ่ง กินกับตำกล้วยตานี เข้ากันคัก